จ๋า ดวงชะตาราศีมีนประจำเดือนนี้ การเดินทางแห่งความเปลี่ยนแปลงของลูกปลา เดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน เปรียบเสมือนการลอยน้ำในกระแสใหม่ที่เต็มไปด้วยโอกาสและความท้าทาย ดวงดาวได้จัดเรียงตัวในรูปแบบที่จะนำพาคุณผ่านช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโต พลังงานของเดือนนี้จะช่วยเปิดมิติใหม่ๆ ให้คุณได้สัมผัสและสำรวจ ไม่ว่าจะเป็นในด้านการงาน การเงิน หรือเรื่องของหัวใจ ลักษณะโดยรวมของราศีมีน คุณเป็นบุคคลที่มีจิตใจไวต่อความรู้สึก มีสัญชาตญาณที่แม่นยำและสามารถรับรู้สิ่งที่คนอื่นมองไม่เห็นได้ ความเป็นราศีน้ำทำให้คุณมีการไหลเวียนของอารมณ์ความรู้สึกที่เข้มข้น และเดือนนี้จะเป็นช่วงที่คุณต้องเรียนรู้การควบคุมกระแสน้ำนั้นให้ไหลไปในทิศทางที่เหมาะสม ด้านการงาน คุณข้นก่อนใส ความสำเร็จรออยู่ข้างหน้า เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นสำหรับความก้าวหน้าในสายงาน แม้ว่าจะมีช่วงที่รู้สึกว่าวุ่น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 วาย แต่นั่นคือสัญญาณที่บ่งบอกว่าสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงสัปดาห์แรกของเดือน คุณอาจจะพบว่างานบางอย่างไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หรือมีอุปสรรคเล็กๆ น้อยๆ เข้ามาท้าทายสำหรับพนักงานบริษัท คุณจะได้รับโอกาสใหม่ที่จะแสดงความสามารถ อาจเป็นโครงการใหม่ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายให้ หรือการได้ร่วมงานกับทีมที่มีประสบการณ์มากกว่า ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักทำงานแผนกการตลาด คุณอาจได้รับมอบหมายให้ดูแลแคมเปญใหม่ที่จะยกระดับแบรนด์ หรือหากคุณเป็นนักบัญชี คุณอาจได้รับโอกาสเข้าร่วมการวิเคราะห์ งบการเงินของบริษัทในระดับที่สูงขึ้นสำหรับผู้ประกอบการ เดือนนี้เป็นช่วงที่เหมาะสมกับการขยายธุรกิจ หรือการนำเสนอแนวคิดใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะได้รับการตอบรับที่ดี อาจมีลูกค้าใหม่เข้ามาสนใจ หรือพันธมิตรทางธุรกิจที่จะมาเสริมความแข็งแกร่งให้กับกิจการ เช่น หากคุณเป็นเจ้าของร้านกาแฟเล็กๆ คุณอาจได้รับข้อเสนอให้เป็นซัพพลายเออร์กาแฟให้กับโรงแรมในพื้นที่ อย่างไรก็ตาม สิ่งสำคัญคือ คุณต้องอดทนและไม่รีบร้อนในการตัดสินใจ ช่วงกลางเดือนอาจมีเหตุการณ์ที่ทำให้คุณต้องปรับเปลี่ยนแผนงาน แต่นั่นกลับเป็นโอกาสที่จะทำให้ผลลัพธ์ดีขึ้นกว่าเดิมอีกด้วยนะ ในช่วงปลายเดือน ความชัดเจนจะเริ่มปรากฏขึ้น และคุณจะเห็นผลของความพยายามที่ได้ลงทุนไว้ ด้านการเงิน การไหลเวียนที่ไม่แน่นอน แต่มีแนวโน้มดี การเงินของชาวราศีมีนในเดือนนี้ เปรียบเสมือนคลื่นลูกใหญ่ที่มีขึ้นลงสลับกัน แต่โดยรวมแล้วจะไหลไปในทิศทางที่เอื้ออำนวย ช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์การเงิน เนื่องจากมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเข้ามา หรือเงินที่รอไว้ยังไม่เข้ามาตามกำหนด รายได้จากงานหลักจะค่อนข้างมั่นคง แต่อาจมีการชะลอตัวเล็กน้อยในช่วงแรก สำหรับคนที่ทำงานรับจ้างหรือฟรีแลนซ์อาจพบว่าลูกค้าบางรายชำระเงินช้ากว่าปกติ ตัวอย่างเช่น หากคุณเป็นนักดีไซน์กราฟิก คุณอาจต้องรอเงินค่าดีไซน์โลโก้ที่ส่งให้ลูกค้าไปแล้ว นานกว่าที่ตกลงกัน แต่เมื่อเงินเข้ามาจำนวนอาจจะมากกว่าที่คาดไว้เดิมด้วยนะ รายได้พิเศษจะเริ่มปรากฏขึ้นในช่วงกลางเดือน อาจมาจากการขายของที่มีใช้แล้ว การรับงานพิเศษ หรือการได้รับเงินคืนจากการลงทุนที่ลืมไปแล้วก็ได้ บางคนอาจได้รับโบนัส หรือค่าตอบแทนพิเศษจากงานที่ทำมาอย่างดีเยี่ยม การลงทุนในเดือนนี้ควรใช้ความระมัดระวัง อย่าเสี่ยงกับการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูงเกินไป แต่การลงทุนแบบระยะยาว หรือการออมเงินในรูปแบบต่างๆ จะเป็นทางเลือกที่ดี เช่น การเปิดบัญชีออมทรัพย์พิเศษ หรือการซื้อประกันชีวิตเพื่อการลงทุน สิ่งที่ต้องระวังคือการใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะในเรื่องของการซื้อของที่มีราคาแพง แต่ไม่ค่อยได้ใช้ ช่วงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่การเงินเริ่มมีเสถียรภาพมากขึ้น และคุณจะสามารถวางแผนการใช้จ่ายได้ชัดเจนกว่าเดิม ด้านความรัก บทใหม่แห่งการเปิดใจ เรื่องราวของความรักสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ เต็มไปด้วยความโรแมนติกและความลึกซึ้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นคนโสดหรือมีคู่อยู่แล้ว ดวงดาวได้เตรียมบทเรียนและประสบการณ์ใหม่ๆ ไว้ให้คุณได้เรียนรู้ สำหรับคนโสด การเปิดรับสิ่งใหม่ หากคุณยังโสดอยู่ เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้น ความรักอาจจะเดินทางมาหาคุณในรูปแบบที่ไม่คาดคิด อาจเป็นการพบกันโดยบังเอิญในร้านกาแฟ การแชทผ่านแอปพลิเคชันที่ไม่ใช่แอปหาคู่ หรือการแนะนำจากเพื่อนสนิท ช่วงต้นเดือนคุณอาจจะรู้สึกเหงาหรือปรารถนาที่จะมีใครสักคนมาอยู่เคียงข้าง แต่อย่ารีบร้อนในการตัดสินใจ เพราะดวงดาวต้องการให้คุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเองก่อน ลองใช้เวลานี้ทำกิจกรรมที่คุณชื่นชอบ เช่นการเรียนทำอาหาร การไปฟิตเนส หรือการเข้าร่วมคลาสเรียนใหม่ๆ ตัวอย่างสถานการณ์ สมมุติคุณเป็นคนชอบอ่านหนังสือ และเดือนนี้คุณตัดสินใจไปร่วมกิจกรรมชมรมหนังสือที่ห้องสมุดร้อยท้องถิ่น ที่นั่นคุณอาจจะได้พบกันใครสักคนที่มีความสนใจใกล้เคียงกัน และเริ่มต้นด้วยการพูดคุยเรื่องหนังสือเปลโปรด ซึ่งอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ที่ดี ช่วงกลางเดือนจะเริ่มเปิดใจรับคนใหม่มากขึ้น แต่อย่าลืมฟังเสียงใจตัวเองด้วย ถ้ารู้สึกว่าไม่ถูกคลื่นก็ไม่ต้องฝืนให้ความสัมพันธ์ดำเนินต่อไป สำหรับคนมีคู่ การลงลึกและความเข้าใจสำหรับคนที่มีคู่แล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงของการทดสอบและการเสริมสร้างความเข้าใจที่ลึกซึ้งมากขึ้นอาจมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณและคู่รักต้องคุยกันอย่างจริงจัง แต่นั่นกลับจะทำให้ความสัมพันธ์แข็งแกร่งขึ้น ช่วงต้นเดือนอาจจะมีความเข้าใจผิด หรือการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน เช่น คุณอาจเข้าใจว่าคู่รักโกรธ แต่จริงๆแล้ว เขาหรือเธออาจแค่เครียดจากเรื่องงาน หรือคุณอาจคิดว่าคู่รักไม่สนใจ แต่จริงๆแล้วเขาหรือเธออาจกำลังวางแผนเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างให้คุณอยู่ก็ได้นะ ช่วงกลางถึงปลายเดือนจะเป็นช่วงที่หวานชื่น ความสัมพันธ์จะเข้าสู่ระดับที่ลึกซึ้งมากขึ้น อาจมีการพูดคุยเรื่องอนาคตร่วมกัน หรือการตัดสินใจในเรื่องสำคัญร่วมกัน เช่น การย้ายบ้านมาอยู่ด้วยกัน การหมั้น หรือการวางแผนการเดินทางระยะยาว สำหรับคู่ที่แต่งงานแล้ว เดือนนี้จะเป็นช่วงที่ได้ทำกิจกรรมร่วมกันมากขึ้น อาจเป็นการปรับปรุงบ้าน การวางแผนครอบครัว หรือการหาเวลาให้กันมากขึ้นท่ามกลางความยุ่งเหยิงของชีวิตประจำวัน คำแนะนำพิเศษสำหรับเดือนนี้ การใช้ชีวิตในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมีน ควรมุ่งเน้นไปที่การสร้างสมดุล และการฟังเสียงใจตัวเอง อย่าให้อารมณ์ความรู้สึกมาครอบงำการตัดสินใจ แต่ในขณะเดียวกันก็อย่าละเลยสัญชาตญาณที่เป็นจุดแข็งของคุณ สีมงคลของเดือนนี้คือสีฟ้าอ่อนและสีเขียวมิ้นท์จะช่วยเสริมความสงบและความชัดเจนในการคิด วันที่เป็นมงคลคือ วันอังคารและวันศุกร์เหมาะสำหรับการเริ่มต้นสิ่งใหม่และการตัดสินใจสำคัญ สิ่งที่ควรทำคือ ฝึกสมาธิทำการบ้าน ใช้เวลากับธรรมชาติ และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้าง สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือ การตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น การใช้จ่ายฟุ่มเฟือย และการปิดกั้นตัวเองจากโอกาสใหม่ๆ นั่นเอง เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้และการเติบโตสำหรับคุณ ไม่ว่าจะเป็นในด้านไหน ความอดทนและการเปิดใจ จะเป็นกุญแจสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จและความสุขที่แท้จริง ให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพจิตใจ และอย่าลืมให้เวลากับตัวเองอย่างเพียงพอ จำไว้ว่าดวงชะตาเป็นเพียงแนวทาง แต่ตัวคุณเองต้องเป็นคนเขียนเรื่องราวของชีวิต ใช้ความรักและความเมตตาเป็นเครื่องนำทาง และคุณจะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีหมดเลยนะ